เด็กไทยนะคะเพิ่งไปกวาดรางวัล 34 รางวัล ในการแข่งขันคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์นะคะโอลิมปิกระหว่างประเทศ การแข่งขันระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ ในระดับประถมศึกษาที่สาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์ปราโมทอาจารย์นิตวดี น้องต้น น้องกัน น้องพันธ์นะคะ แล้วก็น้องอ้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์
อรุณสวัสดิ์
สวัสดีน้องๆนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ นี่
ให้แนะนำตัวหน่อยไหม
น่ะ
แต่ละคนชื่ออะไรได้รางวัลอะไรมาบ้างคะ
ก็
เชิญครับ
ชื่อเด็กชายนิติพลไตรวิธีพิทักษ์นะครับ ได้รางวัลแชมเปี้ยนของคณิตศาสตร์ครับของ overall ครับ
ครับ
ชื่อเด็กชายกันจันแสงสุขได้รางวัลเหรียญทองวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ
ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงกรชนกจาวโรค่ะ ได้รางวัลเหรียญเงินวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับ
ชื่อเด็กชายกรวิทย์เรืองฤทธิ์ครับ ได้รางวัลเหรียญเงินคณิตศาสตร์ครับ
ค่ะ
โอ้
ซึ่งน้องต้น
น้องต้นใช่ไหมคะ
รางวัล overall
ได้แชมเปี้ยน overall ครับ
ค่ะ
แชมเปี้ยน overall เลย
คือยังไงบ้างคะ
รวมในข้อสอบของหลาย ๆ part ครับ รวมคะแนนของหลาย ๆ part
คือเราเก่งรอบด้าน
โอ้คือเราทั้งสี่คนคือชอบมากวิชาคณิตศาสตร์ถูกไหมลูก
ก็เพื่อนเขาเป็นวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นี่คือชื่นชอบที่สุด
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหม
ถาม
มีลุ้นนิดหน่อย
ระหว่างออกรายการเรากับไปแข่งเนี่ยอันไหนตื่นเต้นกว่ากัน
พอๆกันนะ
พอๆกันสายนี้ก็ไม่ค่อยถนัด สายนั้นก็ลุ้น
ถามอาจารย์ดีกว่า มีวิธีการคัดเลือกยังไงอะคะสำหรับเด็กที่จะไปแข่ง
ค่ะ สำหรับกระบวนการคัดเลือกผู้แทนนักเรียนไทยเนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้สู่สากลนะคะซึ่งท่านเลขาธิการนะคะท่านการุณสกุลประดิษฐ์เนี่ยท่านก็ส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการจัดกิจกรรมพัฒนาความสามารถให้กับนักเรียน ซึ่ง มีกระบวนการคัดเลือกผู้แทนนักเรียนไทยเนี่ยใน 3 ระดับหรือ 3 รอบด้วยกันนะคะรอบแรกเราเรียกว่ารอบระดับเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งก็จะมี นักเรียนจากทั่วประเทศนะคะเข้าสอบเนี่ยประมาณนะคะแสนกว่าคนจากนั้นจะต่อยอดนะคะคัดเลือกนะคะประมาณ 30% นะคะไปสู่รอบ 2 ซึ่งเราเรียกว่ารอบระดับประเทศ ตรงนี้เนี่ยในรอบระดับประเทศเนี่ยก็จะจัดกิจกรรมในช่วงประมาณเดือนมีนาคมของทุกปีนะคะจากนั้นก็จะต่อยอดอีกนะคะสู่ความเป็นเลิศอีกประมาณ 12% นะคะเข้าค่ายทางวิชาการเพิ่มพูนประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะคะตรงนี้ก็บูรณาการกิจกรรมเรื่องของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ แล้วก็ต่อยอดคัดเลือกตามจำนวนของแต่ละเวทีที่ไปก็ปีหนึ่งประมาณ 120 คนนะคะใน 120 คนสำหรับเวทีการแข่งขัน โอลิมปิกคณิตวิทย์ในระดับประถมเนี่ยก็จะเป็นเวทีสุดท้ายซึ่งมีผู้แทนนักเรียนไทยถึง 33 คนค่ะ
นี่เรามาแข่งเลขกันหน่อยดีกว่าเช้านี้
ดีค่ะ
ที่เด็กเก่งๆยืนอยู่กับเรา
อะไรวะดอแข่งกับใครแข่งกับเรา
คุณผู้ชม ธัญญาว่าทีมงานบอกวู้ดดี้บอกว่าธัญญามีโจทย์ เราเลยบอกว่าไม่ต้องให้เด็กแข่งกันหรอกเราอาจจะแข่งกับเขาด้วย
คือเราแข่งกับเขาวิธีการยังไงคะ
ก็เดี๋ยวให้อ้นให้วู้ดดี้แล้วก็ให้น้องต้น3คนแข่งกัน เดี๋ยวเราจะมีโจทย์
แต่เขาไม่ต้องมีกระดานเนาะ
ไม่มีกระดานเอาอย่างนี้ถ้าเกิดน้องต้นเนี่ยรู้คำตอบพูดออกมาเลย ดูสิว่าจะก่อนพี่อ้นแล้วก็พี่วู้ดดี้
แต่เดี๋ยวเรามีกระดานไว้ทำอะไรก่อน
เอาไว้แบบเผื่อทดเลข
ก็ไม่ได้ช่วยเราหรอก
เผื่อต้องทดเลขไง อ่ะเริ่มเลยไหม
พี่ต้องอุ้ยพี่นิดนึงนะครับ
เดี๋ยวมาโจทย์ข้อแรกเลยนะคะอันนี้เป็นคณิตศาสตร์นะคะ
มวนท้องอ่ะ
ฟังดีๆนะ
อาจารย์
12 บวก13บวก14บวก15บวก16
2
เฮ้ย
เท่ากับเท่าไหร่
70ครับ
เฮ้ยต้นพี่ยังไม่ได้คิด พี่ยังติดอยู่ตรง12บวก13อยู่เลย
ยังไม่ไปไหนเลย
เห็นไหมน้องไม่ต้องมีกระดาน
พี่ขนลุกขาเลยอ่ะ
อันนี้ง่ายไป
อ่ะต่อไป
เอาเลข3 4หลักสินี่ป่ะ
เดี๋ยวนะในโจทย์มัน
3 4หลักได้ใช่ไหม
2หลัก
ได้ไหม
วอดอบอกง่ายไปวอดอยังไม่ได้คำตอบเลยนะเมื่อกี้วอดอ
มาข้อที่2 12บวก11บวก10บวก9ลบ8
ลบทำไมจะบวกไหมนะ
34
โอ้ยต้น
ต้นคะ
ต้นพี่ขนลุกขารอบสอง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเรามีกระดานไว้เพื่ออะไรนะครับถามนิดนึง
2เอา3 3เสร็จปั๊บไว้ในใจทดเข้าไปอีก
โอ๊ยเขาจบแล้วเขาเสร็จแล้วเขาเสร็จแล้ว
ยังวนเวียนอยู่ที่ข้อแรกอยู่เลย
เขาเสร็จแล้ว
โอเคไป
มามีเอายากกว่านี้หน่อยเอายากที่สุดเลย
โอ้เอายากที่สุด
31ลบ32บวก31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 เท่ากับเท่าไหร่คะ
31ลบ32ไม่ได้ค่ะครูเพราะ31น้อยกว่า
31ลบ32บวก31บวก31บวก31
เขาบอกว่าธัญญาพูดภาษาอะไรเมื่อกี้นี้
เอาใหม่อีกที
พูดภาษาอะไรเมื่อกี้
เอามามี
ทวน
31ลบ
ลบ32บวก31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 
123
เดี๋ยวนะ
คุณจะติ้งอะไรคะดิฉันยังอยู่ตรง31ลบ32
น้องต้นคะน้องต้นอธิบายพี่อ้นฟังหน่อยทำไม31ลบ32
ทำไม31ลบ32ได้นึกว่า31มันน้อยกว่า32อ่ะ
อืม
ก็ติดลบอย่างเงี้ย
เป็นลบ1เงี้ยเหรอ
ก็ได้ลบ1นะครับ
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
แล้วทำไมน้องต้นไม่แล้วคำตอบคือถูกต้องอ่ะเร็วมากอ่ะ
ถ้าได้เท่าไหร่นะลูก
123
ถูกไหมคะ
ถูกไหมฮะ
ถูก
ต้นพี่
เขาถึงเป็นแชมป์ไง
ไวมาก
เขาถึงเป็นแชมป์ไง
อีกข้อไหมอีกข้อไหมอีกข้อนะอีกข้อนะข้อสุดท้ายนะ
ต้นมาเต้นซุมบ้าแข่งกับพี่ดีกว่า
ต้นแพ้แน่นอนแพ้แน่นอน
เอามา
30บวก29ลบ28บวก27ลบ26
โอ้ยเราเหนื่อยอ่ะอ้น
เราไม่ชอบหมักนี้เลย
เท่าไหร่ครับ
32
32 ถูกต้อง
เก่งมาก
เพราะไม่งั้นเขาจะได้ overall เหรอคุณใช่ไหมคะอาจารย์
เราชวนมาออกรายการเพื่อให้เห็นเป็นแบบอย่างนะครับ ว่าเด็กไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกถ้าได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่อย่างที่เห็นนะฮะ
ขอถามน้องต้นหน่อยได้ไหมอะว่ามีวิธีการคิดยังไงในการที่จะแบบเรียบเรียงตัวเลขในสมอง
คือหนูคิดตามไปเลยเหรอลูก
ส่วนใหญ่ผมเอาตัวเลขที่มันน่าจะบวกกันแล้วมันคิดง่ายมารวมกันก่อนครับ
เรามีวิธีใช่ไหมจัดหมวดก่อน
ครับ
โอ้โหอาจารย์ค่ะอาจารย์ประโมทมีอะไรจะฝากหน่อยไหมคะ ถึงคุณพ่อคุณแม่
สมมติเราอยากให้ลูกเราเป็นอย่างนี้ค่ะอาจารย์
ก็คงจะหาเทคนิค
ค่ะ
ทีนี้เทคนิคของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเขาอาจจะมีวิธีของเขาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องแนะนำเขา คือเรียกว่าคิดเลขเร็วกับคิดเลขให้เร็ว
เขาเรียนเก่งอยู่แล้วแหละ แต่ว่าจริงๆต้องมีเทคนิคในการคิดต้องฝึก
ครับผม
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
นี่ไง
เลิศมากอ่ะเก่งมากๆ
เช้าวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆนะครับ ที่แวะมาร่วมรายการตื่นเต้นไหมจ๊ะ ตื่นเต้นนี่อายกันไงอายกันแต่ถ้าเกิดเจอเลขนะโอ้โหมีความสุขมากเลยนะทีหลังต้องเชิญมาแล้วคิดเลขอย่างเดียวอ้น
จริง
จะได้ไม่รู้สึกตื่นเต้นนะฮะ
ใช่ยังไงก็ต้องแสดงความยินดีกับน้องๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยด้วย
ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ